ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนปั๊มยอดแชร์ในแอป TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะดันโพสต์นะคะให้กับตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้และเอาไปทำตามกันได้นะคะโดยในวันนี้นะคะเราทำการผ่านเว็บไซต์ที่เราไปทดลองใช้งานกันมาแล้ว เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเองสำหรับใครนะคะที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์นะคะ ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่งั้นยอดที่เราทำรายการลงไปก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานั่นเอง และใน2ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ใต้วิดีโอกันนี้นะคะ หรือจะสแกนเป็น QR code ที่ต้นคลิปนะคะ เพื่อมาลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ และอย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะและเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้คลิกไปที่คำสั่งซื้อใหม่กันนะคะและทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลย จากนั้นเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์นะคะ เราก็ติ๊กไปที่เพิ่มแชร์กันได้เลย ในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคาและการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกกันนั่นเอง เราก็สามารถเลือก rate ที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ให้ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่วิดีโอที่ต้องการเพิ่มแชร์กันแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์นะคะมาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ในวันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสัก 200 ก็แล้วกันนะคะ จะได้เห็นยอดชัดๆกันไปเลย ค่ะ และค่าเวลาก็จะเฉลี่ยมาให้เราประมาณ 20 นาที ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ 1 บาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็ครายละเอียดและสถานะเพิ่มเติมเราก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและเลือกทำตามไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้เราคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง และกดเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์ต้องการจะแจ้งหรือติดต่อกับแอดมินเราก็คลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาเขาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการที่จะกรอกข้อความหรือจะแนบรูปภาพนะคะ ก็สามารถกรอกข้อความได้ที่กล่องข้อความสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลย จากนั้นก็แนบรูปภาพไปที่ Attach File แล้วก็ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็กดส่งตั๋วกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากจะยุ่งยากในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือกันตรงนี้ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ลองเข้ามาใช้งาน ก็ให้เราคลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นก็ส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจากทางเว็บไซต์ 5% กันเลยนั่นเองนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายได้รวมๆที่เราได้ทดลองใช้งานเว็บไซต์กันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาหารายได้เพิ่มเติมกันได้นะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็สามารถคลิกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงทำตามเงื่อนไขตามที่เราได้บอกไป ก็สามารถคลิกมาเริ่มรับชมกันไปได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เพื่อดูยอดแชร์กันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code เพื่อมาสมัครบริการ แล้วก็มาลงทะเบียนฟรีกันไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาหารายได้เพิ่มเติม ก็สามารถคลิกมาลงทะเบียนฟรีกันได้เลย แต่ถ้าวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ